สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพบกับ Hilux Travo ใหม่นะครับ รุ่นที่เราเห็นอยู่นี้จะเป็นตัว Overland Plus นะครับผม เครื่องยนต์ 2.8 ลิตรนะครับ จะเป็นการดีไซน์แบบ Tough and Agile นะครับผมทำให้ดูดุดัน กระจังหน้ามีการดีไซน์ใหม่นะครับ เป็นแบบ Cyber Sumo นะครับผม จะแข็งแรงมั่นคงและทรงพลังนะครับ รถคันนี้นะครับมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ Full LED นะครับผม และมีเป็นไฟ Daytime Running Light นะครับ ช่วยเพิ่มความส่องสว่างในเวลากลางวันและกลางคืนนะครับ สามารถมองเห็นทัศนวิสัยได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ และมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับผมเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่เพิ่มเติม แถมเรายังมีตัวเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า 2 จุดนะครับทำให้เราได้รับรู้ถึงว่าด้านหน้าจะมีสิ่งกีดขวาง ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นนะครับ ยังมีกล้องหน้ารถนะครับ และก็กล้อง 360 องศารอบคันนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับทางพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ มีตัวกล้อง ADAS นะครับ ช่วยจับสิ่งกีดขวาง เดี๋ยวเรามาดูขุมพลังและระบบขับเคลื่อนต่างๆของรถคันนี้กันบ้างนะครับ รถคันนี้มาพร้อมกับขุมพลัง 2.8 ลิตรนะครับผม เป็นรหัส 1GD Super Power นะครับ ให้แรงม้าสูงสุดถึง 204 และแรงบิดถึง 500 นิวตันเมตร ขุมพลัง 1GD Super Power นะครับ พร้อมกับระบบ Intercooler และ VN Turbo ช่วยทำให้ไม่ต้องรอรอบออกตัวนะครับ การเหยียบเร่งแซงเนี่ยได้อย่างทันท่วงทีนะครับ รถคันนี้มาพร้อมกับหัวฉีดอัจฉริยะ IR นะครับ จะทำให้ฉีดเป็นละอองฝอยนะครับ ช่วยประหยัดน้ำมันได้ถึง 14.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับทำให้พี่ๆเนี่ยได้ประหยัดเงิน Hilux Travo นะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ซึ่งมีระบบ diff lock ทำให้ตัวรถเนี่ยผ่านอุปสรรคไปได้อย่างง่ายดายเรามาดูล้อรถคันนี้กันบ้างนะครับ จะเป็นล้อขนาด 18 นิ้วดีไซน์ใหม่นะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ มาพร้อมกับตัวยาง 265 60 R18 นะครับ เป็นแบบ High Terrain นะครับทำให้วิ่งในทุกสภาพ ถนนได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ และยังมีตัวระบบดิสเบรกให้นะครับผมเป็นดิสเบรกพร้อมกับครีบระบายความร้อนนะครับ เพื่อให้ทางตัวเบรกเนี่ยมีการระบายความร้อนและก็จับเบรกได้อย่างดีเยี่ยมนะครับทำให้วิ่งแล้วเบรกไปได้อย่างแบบ smooth นะครับ ช่วงล่างแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยล์สปริงและเหล็กกันโคลงนะครับทำให้ดูดซับและกระจายแรงกระแทกไม่ให้เรารู้สึกถึงสั่นสะเทือนเข้าไปในห้องโดยสาร รถคันนี้นะครับได้ปรับเปลี่ยนชุดบังคับเลี้ยวใหม่นะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ EPS นะครับผมทำให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจนะครับผมแล้วก็ควบคุมง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นการขับด้วยความเร็วสูงนะครับรถจะทำการปรับบังคับให้ตัวพวงมาลัยเนี่ยหน่วงนะครับทำให้มั่นคงแล้วก็ปลอดภัยในการขับขี่ครับ Hilux Travo ใหม่คันนี้ยังมีระบบโครงสร้างนิรภัย GOA นะครับช่วยดูดซับและกระจายแรงกระแทก ให้ห้องโดยสารเนี่ยปลอดภัยแล้วก็มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น การเปิดประตูของรถคันนี้ก็ยังเป็นแบบ Grip Tight เหมือนเดิมนะครับเปิดอย่างง่ายได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เปิดจากคว่ำมือหรือหงายมือก็ได้นะครับ ส่วนด้านในนะครับ ด้านในจะกว้างขวางขึ้นลงได้สะดวก โดยการดีไซน์บันไดข้างใหม่นะครับผมเป็นลายข้าวหลามตัดนะครับ สามารถทำความสะอาดง่ายและขึ้นลงสะดวกนะครับ ไม่ลื่นไถลถังน้ำมันของคันนี้จะขนาด 80 ลิตรนะครับ ไม่ต้องแวะเติมบ่อยนะครับผมเพื่อประหยัดเวลาให้กับทางพี่ๆทุกๆท่านนะครับ แถมยังเป็นน้ำมันดีเซลรองรับได้ต่ำสุดเป็น B20 นะครับ ช่วงล่างด้านหลังของคันนี้จะเป็นแบบแหนบซ้อนนะครับ พร้อมกับตัวโช้คแอบซอร์เบอร์นะครับ ซึ่งดูดซับแรงกระแทกได้ดีเวลาขับขี่ Hilux Travo ใหม่นะครับ ได้ดีไซน์ถึงด้านกระบะหลังใหม่ ให้มีที่เหยียบด้านข้างนะครับ เพื่อความสะดวกสบายในการเหยียบขึ้นไป เพื่อหยิบสัมภาระด้านหลัง และยังไม่พอนะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านท้ายถึง 4 จุดนะครับใช้งานกับ RCTA หรือว่าการจะถอยหลังเนี่ยเราจะมีสัญญาณเตือนนะครับทำให้เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้นครับ Hilux Travo ใหม่เนี่ยมาพร้อมกับเทคโนโลยี Dynamic Cloud ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมการทรงตัวนะครับ เพิ่มจุดเชื่อมพื้นที่ตัวถังเพื่อเสริมความแข็งแรงของห้องโดยสาร ปรับปรุงการทรงตัว และเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ ระบบช่วงล่างเนี่ยนุ่มนวลขึ้นหนึบขึ้นกับถนนมากยิ่งขึ้น เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับทางพี่ๆผู้โดยสารและผู้ขับขี่นะครับ และมีระบบเสริมแรงเบรก BA นะครับช่วยเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกทำให้เบรกเนี่ยกระชับมั่นใจยิ่งขึ้น และมีตัวระบบกระจายแรงเบรก EBD นะครับทำให้รถเนี่ยเวลาเหยียบเบรกแล้วหน้าไม่ทิ่มนะครับหรือว่าท้ายไม่ปัด ช่วยเสริมความปลอดภัยในการขับขี่ เพิ่มเติมก็คือระบบ VSC นะครับช่วยควบคุมการทรงตัวของตัวรถขณะเข้าโค้งนะครับเพื่อไม่ให้ท้ายเราปัดนะครับรถคันนี้ยังมีระบบเบรก ABS นะครับช่วยป้องกันล้อล็อกในขณะเหยียบเบรกกระทันหันนะครับทำให้เราควบคุมการทรงตัวของตัวรถ และบังคับทิศทางไปได้อย่างที่ใจเราอยากให้ไปนะครับผม
เบาะไฟฟ้าฝั่งผู้ขับขี่ สามารถปรับเบาะได้ 8 ทิศทาง พร้อมปุ่มดันหลังไฟฟ้าทำให้สะดวกสบายและง่ายต่อการปรับเบาะ เบาะดีไซน์ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ พร้อมหนังแบบ Soft-Tex ทำให้เบาะนุ่มนั่งสบาย ลดความเมื่อยล้าจากการขับขี่ เข็มขัดนิรภัยแบบ P&F ดึงรั้งกลับอัตโนมัติ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ ถุงลมเสริมความปลอดภัยของรุ่น Overland Plus ให้มาถึง 7 ตำแหน่ง ช่วยเสริมความปลอดภัยให้ผู้ขี่ได้อย่างมั่นใจ พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยทำให้สะดวกง่ายต่อการปรับเครื่องเสียง ช่วยเพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยในการขับขี่ พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยทำให้สะดวกง่ายต่อการปรับเครื่องเสียง หน้าจอการขับขี่ขนาด 12.3 นิ้วแบบ MID แสดงข้อมูลต่างๆ ของตัวรถ สามารถคำนวณเส้นทางการขับขี่เพื่อวางแผนการเดินทางและช่วยประหยัดน้ำมัน กระจกมองหลังแบบปรับลดแสงสะท้อนอัตโนมัติ เมื่อมีแสงไฟส่องผ่านมาจากด้านหลังของตัวรถ กระจกจะปรับลดแสงสะท้อนให้ทันทีทำให้ไฟไม่แยงตาผู้ขับขี่ทำให้ผู้ขับขี่ไม่เสียสมาธิ และปลอดภัยในการขับขี่ หน้าจอเครื่องเสียงขนาด 12.3 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย เชื่อมต่อได้ทันใจ เพิ่มความสะดวกสบายในการปรับเครื่องเสียง เครื่องปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติ แยกเป็นแบบ 2 โซน พร้อมช่องแอร์ด้านหลังทำให้แอร์เย็นเร็วทั่วทั้งห้องโดยสาร สะดวกสบายในการเดินทาง ช่องชาร์จ USB Type C สะดวกสบายในการชาร์จมือถือ ไม่ต้องกังวลว่าแบตมือถือจะหมดนะครับ สะดวกสบายทุกเส้นทางเลย ปุ่มระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control มาพร้อมกับเรดาร์ Cruise Control แบบ All Speed สามารถล็อกความเร็วขณะขับขี่ได้ พร้อมทั้งระบบรักษาระยะห่างจากรถคันข้างหน้าได้จนถึงจุดหยุดนิ่ง เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ รถคันนี้ยังสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco Mode Normal Mode Sport Mode เพื่อเพิ่มการประหยัดน้ำมัน หรือขับขี่แบบสปอร์ต เพื่อเพิ่มความสนุกในการขับขี่และเร่งแซงทันใจ มั่นใจในทุกการขับขี่ และสำหรับรถรุ่น 4 Trade นี้จะเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ มีระบบ MTS Multi Terrain Select ช่วยปรับการขับขี่ให้เหมาะสมกับพื้นผิวถนน หลากหลายในเส้นทางของแบบออฟโรดเพื่อเพิ่มความปลอดภัยและลุยได้ทุกเส้นทาง เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด พร้อมระบบ Sequential Shift สามารถเข้าโหมดสปอร์ต ปรับเปลี่ยนเกียร์ได้เอง เพิ่มสมรรถนะและความสนุกเร้าใจในทุกการขับขี่ ทันสมัยกับเบรกมือไฟฟ้า EPS พร้อมกับระบบหน่วงเบรกอัตโนมัติ Auto Brake Hold ช่วยทำให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เมื่อรถติดไฟแดงสามารถพักเท้าไม่ต้องเหยียบเบรกตลอดเวลาเพื่อลดความเหนื่อยล้าในการขับขี่ ถ้าลูกค้ามีข้อสงสัยตรงไหนสอบถามเพิ่มเติมได้เลยครับ